เฮ้ยเราโทนชมพูกันเหรอ
หนูลอง หนู ลองไปเจอมาลองไปดูในเวอร์ชันมังงะนะลายเส้นอย่างเหี้ย
<chuckles>
อาจารย์เขาไม่ตั้งใจวาดเหรอหรืออะไร
ไม่รู้แม่ง
เฮ้ยแต่กูชอบลายเส้นของการ์ตูนนี้มากเลยวันพันแมนอะ ลายเส้นแม่งตลกดิ
หนูชอบเรื่องไอ้เนี่ยคิเมสึโนะยาอิบะ
อะไรนะหน้ากากยายบะอะไรนะเมื่อกี้
ดาบพิฆาตอสูร
อ๋อ
ชอบปันแหละ
ชื่อเหมือน ชื่อเหมือนไอ้นี่เลยวะชื่อเหมือนอะไรวะ
ชอบปานอัศนี วสันต์
เออ มีท่าเดียว
ชอบเซนอิสึคือเขาน่ารักอะแบบว่าดูอึนๆงองแงงงองแงงใช่ป่ะแต่พอเวลาสู้แบบอืมน่ารักอะ
น้องน้องแม่งพูดถึงดาบพิฆาตอสูรใช่ปะกูนึกถึงเรื่องเมื่อกี้เลยอะไรวะ ไออินุยาชะเทพอสูรจิ้งจอกเงิน
อย่า เก่ามาก
รุ่นลูกมาแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยรุ่นพ่อกูยังดูไม่จบเลยสัส
เรื่องไหนวะ
ไอ้เนี่ยอินุยาชะ
กูอ่านไปกูดูการ์ตูนไปถึงไหนไม่รู้แล้วกูจำไม่ได้แล้วด้วย
เลย
เฮ้ยโมริ
โอ้โห
หยาบคาย
ดูตั้งแต่ช่องเก้าการ์ตูนไอ้เหี้ยแล้วดูค้างไว้ไหนก็ไม่รู้
ใช่
ใครเขาเอาส
ไอ้สัส
นั่นแหละ
โตรดมาวะ
ดูไว้ตอนนั้นแหละแล้วกูก็จำไม่ได้อีกเลยว่าถึงไหนแล้ว
ไมเคิลปะเนี่ย
ไม่ใช่ไอกุญแจนั่นน่ะมีคนในทีมเราเอามาเว้ย
ใครอะ
กู เองกูไม่มีอะไรเอามา
พี่แจ๊ค
ไม่มีอะไรเอามาไม่มี offering เหี้ยอะไรให้ใส่แล้ว
ฆ่าตัวเองไหม
ไม่ต้องใส่ก็ได้พี่
เอามาฆ่าตัวเองไม่ได้ไอ้เหี้ย ไม่ถือ
หนูว่าไมเคิล
ว่าใช้ไปให้มันหมดหมดไหม
มันไม่ใช่ไมเคิลตัวอะไรวะลิง
แล้วพอ offering หมดก็จะ re-rank
เออพอ offering หมดก็จะรีตัวละครใหม่ จุติใหม่อีกรอบ เสียดายเสียดาย offering จัด มันมีเรื่องไหนวะที่กูดูจบในภาคอนิเมะมันมีแค่บีทเทพมรณะเท่านั้นนะที่กูดูจบในภาคอนิเมะนะ ถ้ามังงะยังอ่านไม่จบ
ปี อนิเมะกูก็ดูไม่จบไอ้สัส
ภาคอนิเมะดูจบแล้ว
มังงะก็ไม่ได้
แต่มังงะอ่านไม่จบอ่านไปตามไม่ไหวจริง
โอ้ มังงะกูอ่าน spoil แล้วกูเลิกอ่านเลยไอ้สัส
ๆเนื้อเรื่องมันยาวไปอ่ะเฮียพระเอกโคตรกากพระเอกแม่งกากสุดในมังงะโคตรเฮียเลย
อย่าง ไม่คือกูรู้สึกว่ามันวกวนไปอะ
เออ
สู้ๆอยู่เดี๋ยวตัดกลับไปอดีตเดี๋ยวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
ไม่เว้ย
สักทีเหอะไอ้เหี้ย
หาน้องมาเลยจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พาช่วย
ไมเคิลปะเนี่ย
อยู่กับพี่แจ๊ค มันด่าของไมเคิ
ไม่ไมเคิล
ล
แล้วด่านไมเคิลด้วยนะ
ไป บ้าน
ไมเคิลแจ็คสัน
ไมเคิลเมเยอร์นี่แหละไอสัตว์ ใครเขาปั่นเครื่องอยู่ตรงนี้วะ
โก
เกิด
เดี๋ยวเจอพวกแม่ง moonwalk มาเลย
เกิดบ้านเดียว
เจอเหรอ
<laughs> มือนวอล์กทำไมต้องถือทำไมต้องถือมีดด้วยวะ เหมือนวอล์กบ้านมันก็ถือมีดด้วยวะ
เจอแล้วเหรอพี่
ยังยังยัง ยังยังยัง
ยังไม่ถาม
ยัง
อยาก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 
ยังไม่ทำ
ยังยัง ยังยังแมวไม่เด้งแมวไม่เด้ง
ใจเต้น
ยัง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 
หัวใจมาแล้วหัวใจมาแล้ว
ยัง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 ไม่มายังไม่มายังไม่มายัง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 
ยังไม่หยุดพูดอีกเสียงดัง
ตัวเหี้ยอะไรวะ
ยังยัง
พี่บิน
ยังไปไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เชี่ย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 ตัวเหี้ยอะไรวะ
ชื่อคลิปนี้ก็คือชื่ออยากอยาก
เฮ้ยมันเป็นแบบคล้ายๆเป็นควายอะมึง
ไม่ใช่แล้วแหละไอ้เหี้ย <laughs> ตัวอะไรอ่ะ
ตัวเหี้ยอะไรวะคล้ายๆควายอะตัวมาใหม่อะ DLC อะมึง
ตัวอะไรเป็นควายวะพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ควายไอ้สัตว์มันคือคาว
อะไรวะ
มัน skin หรือเปล่ามัน
แต่เปลี่ยนเป็น DLC เฉย
ใครอะตัวอะไรอะมึง
มันไม่ใช่ควายมันคือคาว
อ๋อตัวตลกเหรอ
เออเดอะคาวตัวตลกแต่เป็นใส่ชุดควาย
เฮ้ยมันอยู่ตรงกูมึง
จริงจังไม่ได้เดอะคาวเหรอ
ควายอะควายอะ
ไม่ใช่ควายเนี่ย
ควายถือกระบองอะ
ไม่เอาเอ้ยกูรู้แล้วไอ้สัตว์โอนี้
ด่าพี่ต้น
<laughs> ไม่ควาย
ควายถือกระบองอะ
ต้องบอกควายถึงก็บอกแต่พวกโอนี้
โอ้ยอีดอกมันเห็นกู
โอนี้
เปิดตู้เลยจ้า
เลือดออกปะเลือดออกเป็นวงกลมปะ
โดนอุ้มเลย ไม่กูโดนอุ้ม
เอาเหรอ
กูซ่อนในตู้ไงแล้วมันก็เปิดดู
อืม เสือกหลบตู้ไง
เฮ้ยเสร็จแล้วเครื่องนึงวะกูไม่ได้ซ่อมเลยเนี่ยไอ้สัตว์เครื่องอยู่ไหนเนี่ย
เอาทำเหี้ยอะไรทำเหี้ยอะไรมาไอ้สัส
เฮ้ย
หลุด
พี่เจ
แมวเด้ง
เว้ย
ลี่หนูอยู่ใกล้หนูใกล้
เอ้าไอ้เหี้ย
ไหน
พ่อมึงตาย
แล้วที่บอกว่าหลุดกูก็คิดว่ากูจะวิ่งไปแล้ว
อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว ไม่หลุดได้ไง
ไปยังไปยัง
มันทุบเครื่องอยู่ไปละ
มันอยู่ใกล้หนูว่า
ไอ้เหี้ยนิดเดียวไม่หลุดได้ไงวะ
ใครเขาซ่อม ใครเขาซ่อมเครื่องนี้วะ ไอ้เหี้ยแจ็คมันเห็นปะเนี่ย
ไปไหนแล้วหนูอยู่ใกล้พี่มาก
รอด
ไปละไปละไปหาสองคนละ
รอดอีก ช่วย
มาแล้ว
ไปก็เหี้ยแล้วไม่มาไม่มาไม่มาไปช่วยเลยไปช่วยเลย
มาแล้ว
แจ็คมันเห็นมึงอะ
นี่ก่อนนี้ก่อน
มันอยู่ไหนล่ะไอ้เหี้ย
มันโมลีได้นะ
ไปแล้วไปแล้วไปหาเจอรี่แล้ว
พี่เจลี่
เดี๋ยววิ่งบล็อกให้เดี๋ยววิ่งบล็อกให้
เฮ้ยเอ้า
บอก
น้อง
ไปบอกให้
เรียบร้อยครับอันติเขาอันติเข้ามาเว้ยอันติเข้ามาเว้ย
เฮ้ยมันตามเจอรี่ว่ะมันตามเจอรี่ว่ะ
เป็นเหี้ยอะไรกับกูเห็นกูใส่ชุดสีแดงไม่ได้นะเอ้าไอ้เหี้ยวันนี้เป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ยไอ้สัตว์
อื่น
พี่
อื่นไงมึงอื่นไง
โมลี่เลยกู
มึงอื่นไง
เออ
เกมนี้จบเร็ว
ไอ้เห
มา
รัวๆเลย
ี้ย
อ๋อเขาเอาโมลิมาเขาเลยตามโมลิ
ไม้เสือกล้มทางเดียวกันกับกูอีกเป็นเหี้ยอะไรวะ
ติดรถแน่นอน
ควยเอ้ย
เหลืออะไรวะ
พี่พี่ พี่พี่พี่
อันติที่อะไรไป
ไอ้
ไม่พอใจ
ปล่อยวะ
ไม่พอใจแล้วก็หยาบคายอะไรวะ
เฮ้ย
ไม่ยุ่งเลยละ
เขาทำอะไรวะเนี่ย
โมโหละ
อุ้ย
โอ้โหแม่งแม่นจังวะ
เออโคตรโหดเลย
เออ
มันเป็นกระทิง
อ๋อ เป็นควาย
เป็นควายเป็นควาย
ควาย
ควายควายควาย
กระทิงกระทิง
ใกล้ปะใกล้ปะ
ว้าย
ควาย
ไอ้ควายเอ้ยควาย
แม่งควายจริงๆตายคนแรก
ด่าตัวเองไงไม่รู้อ่ะ
<chuckles>
เฮ้ย
ก็รู้ว่ากูชอบทำร้ายตัวเอง
ปล่อยน้องเข้าเฟส2แล้วเปล่า
ปล่อยแม่งเหี้ยแล้วกูอยู่ข้างหลัง
นี่มันจะโม มันโมลีสีอะไรอ่ะพี่มันกลับมา
สีน่าจะสีแดงดูทรงแล้วเหี้ย มาทรงนี้แน่กูว่าสีแดงแน่ๆ
พี่แจ็คระวัง
พี่เนียนมาก พี่กลมกลืนไปกับธรรมชาติ
กลมกลืนก็เหี้ยแล้วมัน
แต่สีเสื้อพี่เอาอะไรมาเนียนก่อน
อยู่หน้าบ้านอยู่หน้าบ้านอยู่หน้าบ้าน เอาไงเอ้ยมันเดินกลับบนหลังบ้านแล้วมันเดินกลับหลังบ้านแล้ว
ไหนวะ
ไปครับวิ่งครับวิ่งครับวิ่งครับ
เอ้ย
มันตามครับ
เนี่ย
มันกระทืบเครื่อง
ตายยากไปดิ
ตายยากนี่คือตายเลยนะเว้ยนั่นไง
อื
ดอกนี้
ไอ้
มตายจริง
ตายเลยนะตายเลยนะ
เหี้ย
เจลลี่เครื่องบนบ้านมึงเขากระทืบปะเมื่อกี้
กระทืบอีควาย
แจ็คเหลือมึงกับกูแล้วนะ
เอาแต้มจากไหนวะ
แจ็คเหลือมึงกับกูแล้วนะ
เขากดอะไรวะ
เออเขาโกรธที่อะไรวะเขาไปแค้นใครมาวะเฮียตอนที่แล้วเขาเจอเซอร์ไวเวลเก่งเหรอวะก็เลยมันลงตาเนี้ย
มันหลุดหายกลับมาแรงเก้าอยู่อืม
อย่า
เล่นธรรมดามันชอการช่างก็ได้ เซฟใครไม่ได้เลย
ติดแท็กแล้วต้องติดแท็กแล้วจุดนี้
เขาโมโหใครวะเฮีย
เอาแล้ววะ พี่แจ็คตรงศพหนูอ่ะใต้ดินอ่ะมีไฟฉายเขียว
แจ็คเข้าไปหามึงบอกว่าแจ็ค เขาเดินดึมดำไปแล้วน่ะ
แจ็ค
จะเป็นอย่างนั้น ไปเขียวคือต้องเก็บไว้ให้หนูหรือว่ายังไง
เก็บไม่ได้
หมายถึงเผื่อพี่เอาไปใช้ไง
เก็บให้ไม่ได้ยังไงวะ เก็บให้เกมถัดไปเหรอ
ไม่ เออ
ได้วะ
คือที่มี mission ต้องถือกล่องเครื่องมือออก
คือกูกะมาว่าเปิดกล่องสัก2กล่องแล้วกูพอแล้ว
แจ็ค
เฮียสุดท้ายกูต้องทำเพื่อ
มาแล้ว
อุ้ยเกือบไปเกือบแตกไอ้สัตว์แจ็คเจิงปะเนี่ย
พี่แจ็ค เจอดิเหลืออะไร เฮ้ยเอาว่ะ
เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยเพื่อนกูเก่งเว้ยเอาเว้ย
มีโมลีว่ะ ทัน พี่แจ็ค อะไรวะเนี่ย
เอา ทีเดียวล้มเลยครับจังหวะนี้
ไม่มีการหลบมาจุดอีกข้างขำ
คุ้ม
ขำอะไรวะเนี่ย
ไอ้บ้านหลังนั้นมันหลังไหนวะชิบหายแล้ว เจอรี่หลังไหนวะที่มึงซ่อมไว้
ไอ้ต้นเขาอย่างซวยเลยนะเขาไม่ได้ถ่ายไว้ด้วยเหรอ
หลัง ไฟฉายเหรอพี่
ไม่เว้ยกูเมื่อกี้อะกูเหมือนเขาจะเจอกูเว้ยแต่เขาไม่เจอ กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม
ไฟฉายหนูอ่ะคือบ้านกระบะแดงหน้าพี่แจ๊ค
เฮ้ย แจ็ครีบตายดิแจ็ค
เขาตรงไปทาง
นี่รีบตายเหรอ
ท่ออยู่ตรงพี่ต้น เหรอ
ช็อต
ใช่กูเจอท่อ
ช็อตเมื่อกี้คือ
ไหนอ่ะ
เจอท่อจริงแจ็ค
พี่ต้นไม่ คิดช่วยเพื่อนจริงดิ
เจอ
ถ้าช่วยตายแน่ พูดจริง
อ้าวเอาว่ะ ไหนท่อ
อยากเห็นท่อ
เฮ้ยพี่อย่าวิ่งทิ้งรอย
บ๊ายบาย
อะไรวะเนี่ย
โอ้ย
แล้วจุดก็ลดไอ้เหี้ย โมลีแดง
กูเจอเหี้ยแบบนี้นะรู้สึกไม่โอเคจริง
โอ้แล้วดูเขา แล้วดูเขาเอาโทเทมไฟมาอโนวัน
ไอ้เหี้ยเลิกพูดเลิกพูด <laughs> ช่างแม่ง
อะไร
ไม่ได้จุด
นั่งเลยนะ
ไม่เอาเหี้ยอะไรละตาไอ้สัสน่ากลัวจากไอ้เหี้ย
อืม
ควาย
อืม กระถิน
เก็บโกรธแค้นเป็นพิเศษนะเราอะ
ว่านะกูว่าไอ้เจอรี่อะมันไม่ได้พูดถึงเกมหรอก
ผมพูดถึงมันเองอุ้ยวอลลี่สีแดงด้วยไอ้สัตว์ อัปรี
ไอ้เหี้ย